สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ และพาไปทานอาหารเที่ยงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งร้านนี้คุณรตีชอบมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบวิวแบบวิวภูเขาวิวป่า หรือชอบความสงบร่มรื่นอะไรประมาณนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ชื่อร้านว่าทิวเขาชายทุ่ง อยู่ที่บ้านชัยสออำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งร้านอาหารทิวเขาชายทุ่งแห่งนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอชุมแพนักนะคะ ถ้าเราขับรถมาจากอำเภอชุมแพมุ่งหน้าไปทางจังหวัดขอนแก่น พอถึงบ้านชัยสอนะคะ บ้านชัยสอก็ติดกับตัวเมืองชุมแพนั่นแหละค่ะ ให้สังเกตป้ายนะคะ จะมีป้ายบอกว่าร้านอาหารทิวเขาชายทุ่ง เราก็ขับรถเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ ขับแยกจากถนนมะลิวันหรือถนนใหญ่เข้าไปประมาณไม่เกิน 1 กิโลเมตรนะคะ ประมาณ 800-900 เมตรประมาณนี้นะคะ พอขับรถไปถึงเราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นป่าเป็นภูเขา แล้วก็มีลานจอดรถกว้างขวาง ก็เดินเข้าไปภายในร้านนะคะ ภายในร้านเนี่ยก็จะทำสระน้ำไว้ แล้วก็มีน้ำพุน้ำพุ่งด้วยนะคะ มีปลาคราฟปลาสวยงามแหวกว่ายอยู่ในน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยค่ะ แล้วก็ที่นั่งเขาจัดเป็นหลายโซนหลายส่วนนะคะ เป็นด้านนอกก็มี หรือด้านในก็เป็นห้องแอร์ก็มีนะคะ ก็เลือกนั่งได้ตามสบายค่ะ แต่ถ้าเราไปช่วงกลางวัน ถ้านั่งด้านนอกแดดอาจจะร้อนนิดหน่อยนะคะ ถ้าไปตอนค่ำช่วงแดดร่มลมตกนี่บรรยากาศนั่งด้านนอกคงจะดีมากนะคะ แล้วก็ ชมวิวทิวทัศน์ ชมวิวรอบๆ มองไปก็เป็นวิวภูเขาวิวทุ่งนานะคะ ส่วนด้านนอกอีกด้านหนึ่งก็เป็นสระน้ำมีที่นั่งอยู่รอบๆสระน้ำด้วยนะคะ ก็เลือกนั่งเอาค่ะ เลือกนั่งตามสบาย ส่วนพวกเราในวันนี้นะคะ ไปช่วงกลางวันอากาศร้อน พวกเราก็เลยไปนั่งในห้องแอร์นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ด้านในเขาจะมีจัดโต๊ะไว้อยู่ประมาณ2โต๊ะ โต๊ะละ4หรือ5ที่นั่งมี3โต๊ะค่ะ แล้วมองลอดหน้าต่างออกไปด้านนอกเห็นไหมคะ เป็นวิวภูเขาวิวป่าวิวทุ่งนา สวยงามค่ะ แล้วก็มีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านนอก แล้วก็ใครอยากนั่งตาม terrace หรือนั่งตามระเบียงเหล่านี้ก็นั่งได้ตามชอบค่ะ ที่เราสั่งมาในวันนี้นะคะ จานแรกค่ะ ยำมะม่วงกุ้งสุกนะคะ จานนี้อันที่สองนี่คือตำถาดเนี่ยเครื่องเคียงมาเยอะเลยค่ะส้มตำนะคะข้าวสวยถาดต่อไปอะไรคะไหนดูมาค่ะมาค่ะเอามาเสิร์ฟเลยนะคะ วางเลยค่ะ พนักงานเสิร์ฟต้องมา2คนสองหนุ่มหล่อค่ะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือ อส่วนกระทะร้อนนะคะ นี่เห็นไหมคะตอนนี้อาหารมา3อย่างแล้ว น้ำจิ้มมาซอสมาค่ะ เดี๋ยวรอดูอีกนะคะยังมีอีกค่ะยังไม่มีเท่านี้นะคะเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวรอตอนต่อไปค่ะทีนี้ดูอาหารที่พวกเราสั่งมาทั้งหมดในวันนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างเอาเริ่มฝั่งนี้ก่อนค่ะฝั่งนี้จะเป็นอส่วนกระทะร้อนนะคะนี่อส่วนกระทะร้อนถัดมาจานนี้เป็น ปลาทอดสมุนไพรปลาวันนี้เราสั่งปลานิลค่ะเนี่ยตัวกำลังดีเลยนะคะขนาดกำลังดีไซส์กำลังดี เมนูถัดมานะคะ นี่อันนี้ยำมะม่วงกุ้งสุกค่ะ กุ้งตัวสวยๆมาเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือตำถาดค่ะ นี่คืออาหารที่พวกเราสั่งมาในวันนี้ค่ะเดี๋ยวลองทานดูนะคะชิมดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงมาค่ะชิมก่อนนะคะ